ครับสวัสดีครับตาปั่นให้ไกลไปให้ถึง Bicycle นะครับคลิปนี้ จะมาแนะนำเทคนิคดีๆนะครับมี เพื่อนๆนักปั่นหลายคนที่อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเบรกที่ตัวเองใช้นะครับเป็นระบบระบบอันนี้เขาเรียกว่าระบบ V เบรกนะครับตัวนี้เป็นเป็นก้าม V เบรกครับก็จะอย่างเงี้ย ครับมีหลายคนสงสัยว่าเวลาถอดล้อออกมันก็จะต้องมันต้อง ปลดตัวนี้นะครับ เนี่ยพอปลดสาย ออก ปุ๊บนะครับอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ก็ทำการถอดล้อออกนะครับถ้าไม่ปลดเอ่อถ้าไม่ปลด V เบรกออกมันก็จะถอดล้อไม่ได้มันก็จะเอ่อมันก็จะติด เอ่อยางแบบนี้นะครับ ก็เทคนิควิธีเมื่อถอดล้อออกแล้วก็ไปทำการเปลี่ยนยางปะยางปะอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มาประกอบล้อพอประกอบล้อเสร็จปุ๊บ ประกอบล้อเข้าไปทุกครั้งพอประกอบ วีเบรกเข้าไปแล้วนะครับก็จะเกิดปัญหาว่า เบรกเนี้ย ในวีเบรกมันจะมีสปริงนะครับอันนี้คือ กดลวดสปริงนะครับก็จะมีเส้น สปริงที่ออกมาอย่างนี้นะครับนี่ครับออกมาแบบนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้จะเป็น กดสปริงตัวนี้ครับจะมีหน้าที่ถ่าง ถ่างขาของวีเบรกออกมานะครับถ้าเป็นยี่ห้อดี ค่าของสปริงตัวนี้ครับ ก็จะยังคงแข็งแล้วก็ดีดได้ค่าเดิมนะครับแต่ถ้าใส่ วีเบรกเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ใส่สปริงเข้าไปแล้วส่วนมากมันจะติดอยู่ข้างหนึ่งนะครับเขาก็จะมีวิธีการเทคนิคให้มาแบบนี้นะครับก็คือ มีสกรูตัวนี้นะครับใช้ในการ ดันสปริงตึงสปริงนะครับตึงสปริงให้มัน balance กันนะครับมีทั้งสองข้างนะครับมีซ้ายมีขวาครับอย่างนี้ครับ ก็เทคนิคง่ายๆพอเราใส่ไปแล้วถ้า เกิดว่ามันกินข้างใดข้างหนึ่งอันนี้มันยังกินข้างนั้นอยู่นะครับกินข้างนั้นอยู่กินข้างนั้นแสดงว่าข้างข้างนี้สปริงอ่อนครับข้างนี้สปริงแข็งครับ เทคนิคก็คือถ้าสปริงแข็งก็ทำให้อ่อน balance กับตัวนี้ก็คือคลายน็อตออกครับคลายสกรูก็คลายสกรูออกนะครับนี่ครับคลายสกรูออกก็หมายความว่าสปริงตัวนี้มันก็จะอ่อนนะครับนะครับมันก็จะอ่อน แล้วก็มาส่องช่องไฟดูนะครับระหว่างขอบ ล้อริมเบรกนะครับเรามาดูว่า ข้างไหนกินมากกินน้อยนะครับ ตัวนี้ยังกินข้างนี้อยู่นะครับมันยังกินข้างนี้อยู่แสดงว่าสปริงมันอ่อนเราจะ ขันสกรูตัวนี้นะครับเข้าไปอีกครับเพื่อตึงสปริงให้มันตึงนะครับ ขันเข้าไปครับขันทีละรอบก็ได้ครับ ให้มัน balance กันจากนั้นขันเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วก็กำเบรกครับ นี่ครับสังเกตไหมว่าล้อมันกระดิกครับล้อมันกระดิก ครับล้อมันกระดิก ก็แสดงว่าข้างนี้มันเข้าก่อนแล้วก็ข้างนี้ช่องว่างยังไม่พอนะครับก็ตึงข้างนี้อีกครับ ตึงเพื่อให้ ตัวก้ามเบรกมันนะครับออกมาครับ อย่างนี้เมื่อเราสังเกตดูนะครับว่าสปริงในสกรูตัวนี้นะครับมันจะมีสปริง ที่ ทำให้ คอยคอยตรึงสกรูนี้อีก ชั้นหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้สกรูค่าเพี้ยนนะครับก็เราก็ขันสกรูเข้าไปแล้ว จนแน่นนะครับแสดงว่าขันต่อไม่ได้แล้ว หมายความว่าข้างนี้ ก็ยัง ช่องว่างยังไม่พอนะครับ เราก็จะไปขันสกรูข้างนั้นออกเพื่อให้มัน balance กันกับข้างนี้นะครับ นี่ฮะขันออกอีกนิดนึงครับ เมื่อขันออก ก้ามเบรก ข้างนี้นะครับก็จะอ่อนครับพออ่อนแล้วก็มันก็จะ balance กันนะครับ แล้วก็จะ กำเบรกดูนะครับ อ่ะอันนี้ล้อนิ่งแล้วนะครับล้อนิ่งแสดงว่าได้จุดศูนย์กลางแล้วนะครับอย่างเงี้ยเป็นเทคนิคง่ายๆในการปรับตั้ง วีเบรกนะครับอันนี้ต้องทำทุกครั้งตอนที่เรา ถอดล้อครับถอดล้อที่จะออกมาจะมาเปลี่ยนยางหรือจะปะยางปะอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเราถอดล้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาล้อเข้าไป มาเข้า ที่ในเฟรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มันจะต้องตั้ง วีเบรกทุกครั้งนะครับ ก็เทคนิคก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับที่ทำให้ วีเบรก balance กันตลอดนะครับก็คือสปริงที่มันมี ที่ที่เขาให้มาอยู่เนี้ย มันก็จะมีค่าการ ค่าความอ่อนความแข็งของมันอยู่ตลอดนะครับเพื่อเวลาเราถอดออกค่านั้นมันก็จะเปลี่ยนไปเพราะเวลาเราเปลี่ยนล้อใหม่ มีอะไรที่ต้องทำกับล้อแล้วก็ต้องถอด วีเบรกออก เราจำเป็นจะต้องมาตั้งค่าของ วีเบรกนี่ใหม่นะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับ ก็ เอาไปใช้กันดูนะครับสำหรับมือใหม่นะครับแต่หลายๆคนที่ใช้มาแล้วก็ก็รู้อยู่แล้วว่า ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิค basic ที่เราแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับบางคนอาจจะไม่รู้ครับ สวัสดีครับ